วันนี้เวลา เก้านาฬิกาเจ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านโคกแสลง ตำบลตาเมียง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ โรงเรียนนี้ตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง อยู่ห่างจากแนวชายแดนไทยกัมพูชา หก กิโลเมตร ปัจจุบันมีนักเรียนชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน ครูตชด เก้า นาย และครูอัตราจ้าง สอง คน การดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริประสบผลสำเร็จดีทุกด้าน ครูตชดใส่ใจดูแลนักเรียน ทุ่มเทเวลาสอนเสริม คิดปรับปรุงเทคนิคการสอน ใช้สื่อกระตุ้นให้นักเรียนสนใจเรียนรู้ เช่นวิชาคณิตศาสตร์ สอนนาฬิกาบอกเวลา ช่วยวางแผนชีวิตประจำวัน ส่งผลให้นักเรียนเรียนดี คะแนนวิชาภาษาไทยและคณิตศาสตร์สูงกว่าระดับประเทศติดต่อกัน สาม ปี โอกาสนี้สมาชิกสายใจไทยซึ่งเป็นทหารผ่านศึกที่ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์และจังหวัดบุรีรัมย์ สมาชิกกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ ตลอดจนประชาชนจากหมู่บ้านโคกแสลง เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ห้องสมุดโรงเรียนส่งเสริมให้เด็กฝึกอ่าน และวาดภาพระบายสีตามเรื่องที่สนใจ สนุกกับการเรียนรู้สารานุกรมไทย ซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลและข้อเท็จจริงที่เชื่อถือและอ้างอิงได้ ในการนี้มีพระราชดำรัสให้จัดหาหนังสือเนื้อหาหลากหลายเพิ่มเติม ทดแทนหนังสือเก่าที่ชำรุดเสียหาย ด้านสุขภาพอนามัยมีโรงประกอบเลี้ยงปรุงอาหารสุกใหม่ นักเรียนมีภาวะโภชนาการดีเติบโตสมวัย มีห้องพยาบาลพร้อมอุปกรณ์สำหรับอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยเล็กน้อย ช่วยประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในการรักษาเบื้องต้น และมีตู้ยาพระราชทานเพิ่มความมั่นใจว่ามีสิ่งจำเป็นพร้อมใช้ ด้านโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน มีพื้นที่ทำการเกษตร หก ไร่ สำหรับปลูกข้าวและพืชผักหลากหลายชนิด เลี้ยงสุกร เลี้ยงปลาดุกและไก่ไข่ ผลผลิตนำไปประกอบอาหารกลางวันและแปรรูป เก็บไว้บริโภคได้ตลอดทั้งปี สำหรับการดำเนินงานตามพระราชกระแสเรื่องการขยายพันธุ์พืช โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนฝึกตอนกิ่ง ทาบกิ่ง และติดตา เกิดทักษะนำไปทำเองที่ได้ได้ที่บ้าน ปัจจุบันโรงเรียนยังเป็นศูนย์บริการถ่ายทอดความรู้สู่ชุมชน และเป็นต้นแบบให้กับโรงเรียนตชด ในสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบเอ็ด ทั้งนี้การเข้าออกหมู่บ้านโคกแสลงต้องผ่านฝายระบายน้ำล้นของอ่างเก็บน้ำห้วยเสม็ดเป็นเส้นทางหลัก ในช่วงฤดูน้ำหลากจะสัญจรไม่ได้ ในการนี้มีพระราชกระแสให้สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.และกรมชลประทานเร่งรัดดำเนินการสำรวจออกแบบพร้อมก่อสร้างเส้นทางให้สอดคล้องต่อปริมาณน้ำและความปลอดภัยของราษฎร เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านชำปะโต อำเภอบัวเชษฐ์ทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ เป็นการทรงเยี่ยมโรงเรียนนี้ครั้งที่เจ็ด โอกาสนี้พระราชทานกิ่งพันธุ์มะม่วงน้ำดอกไม้ และอุปกรณ์การเรียนแก่ครูใหญ่ ผู้แทนนักเรียน และผู้แทนชาวบ้าน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านชำปะโตอยู่ในสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบเอ็ด เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล สาม ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีครูตชดเก้านาย ครูผู้ดูแลเด็ก หนึ่งคน ครูโรงเรียนคู่พัฒนา หนึ่งคน มีนักเรียนรวม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม มีผลการประเมิน เอ็น ที หรือการทดสอบทางภาษา คำนวณ และการมีเหตุผลต่ำกว่าระดับสังกัด และระดับประเทศ จึงส่งครูผู้รับผิดชอบ ไปอบรมเชิงปฏิบัติการที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ และเข้าอบรมร่วมกับกลุ่มเครือข่ายทางการศึกษาต่างๆ ส่วนผลการประเมินโอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่าทั้ง สี่ กลุ่มสาระ ได้แก่ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ มีคะแนนสูงขึ้น และมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ชนะเลิศ การประกวดเรียงความ เจ็ด มิถุนายน วันกิจกรรมสหกรณ์ระดับจังหวัดต่อเนื่องเป็นปีที่สอง และชนะเลิศการประกวดแข่งขันกิจกรรมทักษะวิชาการ หรือการเขียนเรียงความภาษาไทย ของกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสอง ทั้งนี้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เข้าศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นครบทุกคน สำหรับการดำรงชีวิตในท้องถิ่นของราษฎร หมู่บ้านชำปะโตและพื้นที่ข้างเคียง ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ซึ่งประสบปัญหาขาดแคลนน้ำในช่วงหน้าแล้ง กรมชลประทานได้สนองพระราชดำริดำเนินการหาแนวทาง การแก้ไขปัญหาด้านแหล่งน้ำเพื่อช่วยเหลือราษฎร ด้านการดำเนินกิจกรรมโครงการตามพระราชดำริและจัดทำโครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ในรูปแบบสวนสมุนไพร รวบรวมพืชสมุนไพร ห้าสิบ ชนิด เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาพื้นฐานด้านสมุนไพร ส่วนโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ผลผลิตทางการเกษตร ประเภทเนื้อสัตว์ ผัก และถั่วเมล็ดแห้ง เพียงพอกับความต้องการตลอดทั้งปี มีการเสริมสร้างศักยภาพทางการงานอาชีพ ให้นักเรียนฝึกปฏิบัติจริงด้านการเกษตร เช่นปลูกผักบุ้ง ชะอม ตะไคร้ มะละกอ ด้านปศุสัตว์ เช่นเลี้ยงหมู เลี้ยงไก่ และประมง นักเรียนทุกคนมีสมรรถภาพร่างกายที่ดีจากการส่งเสริมโภชนาการในการให้บริโภคนมทุกวัน พร้อมจัดเมนูอาหารกลางวันเสริมผลไม้ตามฤดูกาล และจัดกิจกรรมออกกำลังกายให้เหมาะสมตามวัย โดยเป็นโรงเรียนกพด ที่มีการจัดการน้ำสะอาดเพื่ออุปโภคบริโภค ระดับทอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และระดับเพชร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกทั้งได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การประกวดบันทึกบัญชีของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุรินทร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วย นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมการสาธิตการศึกษาป่าต้นน้ำ และฝายชะลอน้ำในรูปแบบการจำลองธรรมชาติดินและน้ำเพื่อปลูกฝังจิตสำนึก พัฒนาศักยภาพการอนุรักษ์และหวงแหนป่าไม้ ด้านการจัดการเรียนการสอนภายในห้องเรียน วิทยาลัยเทคนิคจังหวัดสุรินทร์เข้าไปดูแลช่วยเหลือ และจัดทำโครงการการใช้คอมพิวเตอร์ และสนับสนุนการบำรุงรักษาระบบซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ เพิ่มศักยภาพการเรียนรู้ของนักเรียน ด้านการพัฒนาอาชีพของนักเรียน ส่งเสริมการนำวัตถุดิบในท้องถิ่นมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ เช่นยาหม่องสมุนไพร ตะไคร้หอม ปลาดุกร้า ตะกร้าพลาสติก เสื่อกก ซึ่งเป็นการจัดการเรียนรู้ให้แก่นักเรียนตามความถนัดอย่างเหมาะสม โอกาสนี้ผู้แทนบริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัด เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานผลการจัดกิจกรรม การศึกษาให้แก่โรงเรียนตชดใน ห้า จังหวัด ประกอบด้วยจังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดราชบุรี จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดบุรีรัมย์ และจังหวัดศรีสะเกษ ด้วยสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ ลดความเหลื่อมล้ำทางด้านการศึกษาในถิ่นทุรกันดาร และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถดิจิทัลเพื่อการศึกษา อุปกรณ์ไอทีสำหรับห้องเรียนอัจฉริยะ และเครื่องคอมพิวเตอร์สำหรับพระราชทานแก่โรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริ ในการนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ออกหน่วยไปให้บริการด้านสุขภาพ ตรวจรักษาโรคทั่วไป และบริการทันตกรรมแก่ราษฎรในพื้นที่ โดยมีผู้ไปรับบริการจำนวน สามร้อยหกสิบหก คน สำหรับหมู่บ้านชัมปะโตตำบลอาโพน ตำบลอาโพน อำเภอบัวเชษ จังหวัดสุรินทร์ มี สองร้อยแปดสิบเอ็ด ครัวเรือน ราษฎรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ ด้วยพระเมตตาที่ทรงห่วงใย และทรงทุ่มเทในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรมาอย่างต่อเนื่อง ในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินกิจกรรมพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร จะช่วยสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีแก่เด็กและเยาวชน ได้รับการพัฒนาศักยภาพอย่างสมดุล ชุมชนมีความเข้มแข็ง เกิดการช่วยเหลือสนับสนุนซึ่งกันและกัน อันเป็นการผลักดันให้สถานศึกษา เป็นศูนย์บริการความรู้ สามารถถ่ายทอดความรู้ และเทคโนโลยี ให้แก่ภาคส่วนต่างๆ เป็นวงกว้างมากยิ่งขึ้นราษฎรล้วนปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น